แวะปั๊มครั้งเดียวพลิกชีวิตสองนักเพลงที่กำลังท้อแท้ให้ดังรุ่งพุ่งแรง ต่อไปนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ได้เกิดขึ้นจริงๆเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ยืนยันได้ว่าคนเราเมื่อมีวาสนาต่อกันย่อมมีเหตุให้ได้เจอกันแม้จะดูคล้ายเป็นเรื่องบังเอิญแต่ท่านว่าในโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญเพียงแต่ด้วยขีดจำกัดของปัญญาการหยั่งทราบของคนเราจึงมิอาจย้อนทวนระลึกไปในอดีตเก่าก่อนที่ทับถมซ้อนกันมาหลายภพหลายชาติจึงไม่อาจเห็นที่มาที่ไปได้แบบรู้แจ้งแทงตลอดได้เมื่อใช้เหตุผลและสายตาแบบคนทั่วไปมองเรื่องราวต่างๆจึงคล้ายเป็นเรื่องบังเอิญประจวบเหมาะเรื่องนี้ก็เช่นกันเป็นการเจอกันของสองนักร้องนักเพลงที่ต่างกำลังตกอยู่ในห้วงท้อถอยเหนื่อยล้าจากการล่าฝันนักร้องผู้หนึ่งเป็นหนุ่มเมืองชลเกิดมาลำบากยากจนตั้งแต่เด็กพ่อแม่ไม่มีบ้านอยู่ต้องไปอาศัยชายคาบ้านเขาต่อเพิงอาศัยอยู่แล้วก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆเพราะไม่มีที่มีทางเป็นของตัวเองแม่เสียตั้งแต่อายุได้หกเดือนพ่อก็ได้เมียใหม่ แม่เลี้ยงไม่ชอบขี้หน้าเลยไม่ได้อยู่กับพ่อต้องเร่ร่อนไปอยู่กับญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาตั้งแต่ยังเด็กกินข้าวบ้านโน้นบ้างนอนบ้านนี้บ้างเรื่อยไปญาติบางคนก็เวทนาสงสารแต่ญาติบางคนพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจว่าเอ๊ะหมาที่ไหนมาลักกินข้าววะเมื่อคืนข้าวในหม้อแหว่งไปเยอะเขาผ่านความลำบากทุลักทุเลกว่าจะเรียนจบม หก สุดท้ายก็ตกงานระเหเร่ร่อนเรื่อยไปมีจังหวะโชคดีได้อยู่วงดนตรีรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองโดยร้องเพลงประกวดชนะที่หนึ่งแต่ผ่านไปสามปียังไม่ได้ร้องเพลงเพราะพวกเข้าวงใหม่ๆจะได้รับหน้าที่เป็นคอนวอยคอยแบกของแบกกลองแบกเครื่องแต่งตัวผู้หญิงเวลาปิดวิกก็มีหน้าที่เก็บบัตรผ่านประตูเฝ้าประตูเป็นแผนกปะทะกับจิ๊กโก๋ตลอดด้วยความเป็นคนตัวใหญ่มีความบ้าบินประสาวัยรุ่นและตอนเรียนมัธยมเคยต่อยมวยมาจนวันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปสามปีกว่าวงดนตรีไปเดินสายที่อีสานแถวปากช่องนักร้องคิวที่สามดันไปกินส้มตำท้องเสียครูสำเนียงเลยให้หนุ่มสมนึกทองมาซึ่งครูตั้งชื่อให้ใหม่ว่าชลธี ธารทองไปร้องแทนคนดูได้ฟังนักร้องคนนี้ร้องก็ชอบใจตะโกนบอกขออีกเพลงหนึ่งแล้วจากนั้นเป็นต้นมาครูก็ให้เขาเป็นนักร้องคิวที่สามแทนนักร้องผู้ท้องเสียผิดเวลาซึ่งโดนโยกมาเก็บบัตรเฝ้าประตูแทนเขาอย่างไรก็ตามชีวิตเขาผกผันระหกระเหินอยู่ไม่ขาดแบกกลองกว่าสามปีต่อมาได้เป็นนักร้องได้ค่าตัวราวๆสามสิบกว่าบาทเป็นที่รักของครูสำเนียงหัวหน้าวงแต่อยู่ได้ หกเจ็ด ปีก็มีอันต้องโดนไล่ออกจากวงพร้อมเพื่อนนักดนตรีนักร้องอีกห้าคนเพราะถูกใส่ร้ายป้ายสี ว่าจะแยกตัวไปตั้งวงแข่งแม้เขาจะยืนยันความบริสุทธิ์แต่หัวหน้าวงกำลังโกรธจัดไม่รับฟังคำอธิบายจึงเอ่ยลาน้ำตาไหลด้วยความน้อยใจขนของออกจากวงดนตรีออกร่อนเร่อีกหนจากนั้นมีคนออกทุนตั้งวงดนตรีให้ชื่อวงสุรพัฒน์แต่ผ่านไปไม่ถึงปีวงก็ล้มต้องสลายตัวเพราะไม่มีนักร้องดังเป็นแม่เหล็กเรียกคนดูแต่วงนี้ก็ทำให้เขาได้เจอภรรยาเมื่อคราวไปแสดงที่อำเภอแก่งเสือเต้นสระบุรีในช่วงวงยังไม่ล้มเขาใช้เวลาว่างแต่งเพลงจำนวนมากซึ่งเป็นพรสวรรค์ติดตัวและได้เรียนรู้ฝึกฝนจากการใกล้ชิดกับครูสำเนียงม่วงทองสมัยอยู่วงรวมดาวกระจายแม้เขาจะได้ชื่อว่าแต่งเพลงดังอย่างพอหรือยังที่ศรคีรีศรีประจวบขับร้องแต่ก็ไม่ช่วยให้ขายเพลงได้คล่องหอบเพลงเดินเสนอขายกี่ห้างกี่ร้านก็ไม่มีใครสนใจซื้อเพราะต่างไม่เชื่อว่าชลธีจะแต่งเพลงได้แม้เขายืนยันว่าเขาเองนั่นแหละเป็นผู้แต่งเพลงพอหรือยังจริงๆก็โดนปรามาสว่าโกหกคนมักจะเข้าใจว่าเพลงพอหรือยังเป็นผลงานการแต่งของครูไพบูลย์ บุตรขันเพราะส่วนใหญ่แล้วเพลงดังของศรคีรีล้วนกลั่นมาจากฝีมือของครูผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ หนุ่มชลธีเดินขายเพลงจนรองเท้าขาดขนาดขอขายเพลงละสองร้อยบาทก็ยังไม่มีคนสนใจซื้อเมื่อวงสุรพัฒน์ล้มเขาก็มาตระเวนขายเพลงต่อโชคดีมีห้างเมโทรช่วยซื้อเพลงประมาณสามสิบเพลงได้เงินมา สามพัน บาทพอได้รอดตายได้หายใจอีกเฮือกหลังจากที่ซัดเซเร่ร่อนโดยไม่มีรายได้ดวงกำลังทำท่าจะดีช่วงนั้นศรคีรีก็แวะมาหาเขาขอให้แต่งเพลงให้สิบเพลงเขาก็ดีใจที่จะได้มีเงินก้อนจากค่าเพลงแต่แต่งไปได้แค่หกเพลงก็ทราบข่าวร้ายจากทางวิทยุว่าศรคีรีศรีประจวบเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์สิ่งนี้เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาท้อแท้หนักขึ้นไปอีกเดินตามฝันมาหลายปีได้ร้องเพลงอัดแผ่นตอนที่อยู่วงรวมดาวกระจายแล้วสี่เพลงแต่ไม่ดังแต่งเพลงดังแล้วแต่ว่าชื่อเสียงไม่ได้รับการยอมรับโดนไล่ออกจากวงตั้งวงเองก็ไปไม่รอดอยู่กรุงเทพค้างค่าเช่าทนหิวเดินขายเพลงก็ขายไม่ค่อยได้พอทำท่าว่าจะดีมีโอกาสแต่งเพลงให้นักร้องดังนักร้องที่สั่งเพลงก็มีอันเป็นไปเสียก่อนเหมือนเส้นทางสายเพลงของเขามืดมนมองไม่เห็นจุดหมายทุกอย่างประเดประดังในใจกลั่นเป็นการตัดสินใจที่จะลาเมืองกรุงไปใช้ชีวิตชาวไร่ที่บ้านภรรยาแต่ก่อนที่จะเดินทางจากเมืองหลวงปีนั้นเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบหก วันหนึ่งเขาไปทำธุระแถวบุคโลแล้วเกิดปวดท้องเบา เลยแวะขอเข้าห้องน้ำที่ปั๊มเชลแห่งหนึ่งชื่อว่าปั๊มพรรุ่งโรจน์และการแวะเข้าปั๊มครั้งนี้เองที่เปลี่ยนแปลงชะตาของเขาและนักเพลงอีกคนหนึ่งจากสุพรรณบุรีไปโดยสิ้นเชิงหนุ่มคนนั้นในวันนั้นเป็นเพียงเด็กล้างรถประจำปั๊มขณะที่หนุ่มชลธี เดินไปเข้าห้องน้ำหูก็ได้ยินเพลงพอหรือยังเพลงดังของศรคีรีที่เขาแต่งดังก้องมาจากไอ้หนุ่มล้างรถซึ่งครูชลธีบรรยายไว้ว่ารูปร่างดีหน้าตาใช้ได้แต่คราบเหงื่อกลิ่นน้ำมันทำให้ดูไม่สะดุดตาแต่เสียงร้องของหนุ่มเด็กปั๊มผู้นี้ดีเข้าขั้นสะดุดหูนักร้องนักแต่งเพลงที่กำลังจะลาวงการและแวะเพียงมาปลดทุกข์เท่านั้นเมื่อเข้าห้องน้ำเสร็จความติดใจในน้ำเสียงทำให้ครูชลธีมองดูเด็กปั๊มคนนั้นซึ่งยังคงร้องเพลงอยู่พอร้องเพลงเสร็จครูชลธีเลยเข้าไปถามแล้วบทสนทนาก็เป็นไปประมาณนี้ไอ้หนูเสียงดีนี่หว่าอยากเป็นนักร้องไหมอยากครับมีเพลงเหรอเองมีนายทุนไหมเหรอมีครับอยู่ข้างในชื่อซ้อน้อยอิงคนันเป็นเจ้าของปั๊มหนุ่มคนนั้นก็พาผมไปพบซ้อน้อยครูชลธีจึงบอกว่าเด็กคนนี้เสียงเป็นเงินเป็นทองนะจะลองอัดเสียงดูไหมผมมีเพลงอยู่อาจารย์ถ้ามีเพลงก็มาลองดูสิผมก็เลยให้เพลงเขาไปสองเพลงให้เขาโดยไม่คิดตังค์เลยนะสลึงเดียวก็ไม่ได้นั่นคือเพลงลูกสาวผู้การกับแหม่มปลาร้าซึ่งสองเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งเพื่อป้อนให้ศรคีรีศรีประจวบตามออเดอร์แต่เขาก็พลันลาโลกไปเสียก่อนสองเพลงนี้จึงเป็นเหมือนเนื้อคู่ของนักร้องหนุ่มเด็กปั๊มคนนี้ซึ่งกลายมาเป็นศิษย์คนแรกของครูชลธีธารทองทางเดินชีวิตเขาก็ระหกระเหินผ่านความลำบากมามากมายแทบไม่ต่างจากผู้เป็นนักแต่งเพลงขอกล่าวโดยย่อๆถึงประวัติที่มาที่ไปของหนุ่มเด็กปั๊มคนนี้ว่าก่อนจะมาลงเอยเป็นเด็กปั๊มล้างรถด้วยความทอดอาลัยต่อการล่าฝันนั้นเขาผ่านความผกผันลำบากลำบนมาไม่น้อยเช่นกันเขาคือนายสายัณห์ดีเสมอเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่ตำบลป่าสแกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเรียนจบป สี่ ก็มาช่วยพ่อแม่ทำนาต่อมาไม่นานพ่อก็เสียชีวิตลงเขาจึงต้องเผชิญโลกและชะตากรรมกับแม่มาโดยลำพังสายัณชอบร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กมีน้าชื่อสว่างเป็นคนพาไปประกวดร้องเพลงตามที่ต่างๆชนะเลิศมาหลายครั้งมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องอัดแผ่นเคยได้รับโอกาสไปอยู่วงดนตรีหลายวงเช่นวงเทียนชัยสมยาประเสริฐวงผ่องศรีวรนุชวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทองวงบรรจบเจริญพรวงก้านแก้วสุพรรณและวงชินกรไกรลาศโดยใช้ชื่อนักร้องว่ากำชัย ราษฏร์บำรุงแต่ชื่อเสียงของเขายังไม่มีชีวิตยังลำบากที่วงดนตรีของชินกรไกรลาศนี่เองที่ทำให้ได้เจอผู้อุปการะคือเฮียเล็กและซ้อน้อยศรีอิงคนันซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันพรรุ่งโรจน์ย่านบุคโลและเป็นเจ้าของวงดนตรีรวมพรปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้อุปการะทั้งสองออกทุนให้สายัณห์สัญญาอัดแผ่นเสียงสองเพลงคือเพลงรักเธอเท่าฟ้าและพลัดคู่โดยครูฉลองการะเกดผู้แต่งเพลงรักเธอเท่าฟ้าเป็นผู้ตั้งชื่อนักร้องให้ใหม่จากกัมชัย ราษฏร์บำรุงมาเป็นสายัณห์สัญญาโดยเอาชื่อจริงของสายัณห์ดีเสมอแล้วก็เอาคำผวน สายัณห์ สัญญามาเป็นนามสกุล อย่างไรก็ตามเพลงที่อัดมาเป็นแผ่นเสียงนั้นถูกกักดองไว้และเพลงที่เปิดไปทางวิทยุก็ยังไม่ถึงขั้นติดหูผู้ฟังแฟนเพลงความหวังที่จะดังของเขาความหวังที่จะมีเงินมีทองก็เลยมีอันต้องสลายไปจิตใจห่อเหี่ยวสายัณห์ สัญญาจึงหอบกระเป๋าย้ายไปอยู่กับวงชินกรไกรลาศอีกอยู่ได้ปีเศษไม่มีอะไรดีขึ้นจึงกลับมาอยู่กับวงรวมพรแต่วงก็ไปไม่รอดสุดท้ายจึงมาเป็นเด็กล้างรถเพื่อหาเงินประทังชีวิตไปวันๆเป็นอันว่าวันที่ครูชลธีแวะไปเข้าห้องน้ำนั้นเป็นการเจอกันโดยบังเอิญหรือโดยชะตาฟ้าลิขิตของสองนักเพลงที่กำลังใจด้านเสียงเพลงห่อเหี่ยวท้อแท้ด้วยกันทั้งคู่และการพบกันครั้งนั้นก็พลิกชีวิตของทั้งคู่โดยสิ้นเชิงในเวลาต่อมาเมื่อตกลงว่าจะมอบเพลงลูกสาวผู้การและแหม่มปลาร้าให้สายัณฟรีๆก่อนจะโบกมือลาเมืองกรุงครูชลธีก็พาสายัณห์ สัญญาไปอัดเสียงที่ห้องอัดปวรานนท์ย่านผ่านฟ้าข้อมูลนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือเทวดาเพลงภาคสมบูรณ์เรียบเรียงโดยบุญเลิศช้างใหญ่ซึ่งครูชลธีเผยว่าการอัดครั้งนี้เขาไม่มีแม้แต่ค่าห้องอัดเลยพูดตรงๆกับปวรานนท์เจ้าของห้องอัดว่าพี่ปอครับผมไม่มีสตังค์ให้พี่หรอกผมมาบอกพี่ว่าผมอัดสองเพลงนี้เพื่อเป็นการอำลาวงการผมเลิกอยู่วงการลูกทุ่งแล้วจะกลับไปใช้ชีวิตบ้านนอกแล้วผมขอลาพี่เจ้าของห้องอัดได้ฟังก็ตกใจกล่าวว่าเฮ้ยพูดอะไรใจหายว่ะรีบไปทำไมสู้ต่อสิสู้ต่อสู้ยังไงล่ะพี่ค่าห้องผมยังไม่มีให้พี่เลยเมื่อดูอาการว่าไม่อาจเปลี่ยนความตั้งใจของเขาได้เจ้าของห้องอัดผู้อารีมีน้ำใจก็เอ่ยว่าไม่เป็นไรเราพี่น้องกันเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้านายจะไปจริงๆเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราให้นายหนึ่งพันค่ารถกลับบ้านเป็นอันว่าแทนที่จะได้ค่าห้องอัดปวรานนท์กลับควักกระเป๋าให้ค่ารถครูชลธีมา หนึ่งพัน บาทเมื่ออัดเพลงเสร็จเรียบร้อยฝ่ายครูเพลงก็บอกลาเจ้าของบ้านเช่าย่านพรานนกพาภรรยาไปอยู่กับพ่อตาแม่ยายที่อำเภอแก่งเสือเต้นสระบุรีกะว่าลาเข็ดเด็ดขาดจากวงการเพลงไปทำไร่ข้าวโพดฝ่ายนักร้องสายัณห์ สัญญาหลังจากเพลงลูกสาวผู้การปล่อยออกไปเขาก็แจ้งเกิดได้อย่างสวยงามวิทยุพากันเปิดเพลงลูกสาวผู้การกันสนั่นส่งผลให้เพลงรักเธอเท่าฟ้าและพลัดคู่ที่บันทึกเสียงไว้ก่อนก็ถูกนำมาเปิดไปด้วยเรียกว่าช่วงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนาทีทองของนักร้องนามว่าสายัณห์ สัญญาและในเวลาต่อๆมาก็มีเพลงดังจากเขาหลายเพลงเป็นขบวนความดังทั่วประเทศของเพลงลูกสาวผู้การผ่านทางคลื่นวิทยุไปเข้าหูของครูชลธีผู้แต่งเพลงขณะที่กรำงานหนักในไร่อ้อยตื่นแต่เช้าแล้วก็ทำงานไปจนถึงค่ำแม้เพลงจะดังแต่ความกระตือรือร้นที่จะหวนคืนเมืองกรุงยังไม่มีจนกระทั่งมนเมืองเหนือผู้คร่ำวอดในวงการลูกทุ่งและมีส่วนปั้นนักร้องดังหลายคนในเวลาต่อมายามนั้นได้พยายามสืบเสาะตามหานักแต่งเพลงที่แต่งเพลงดังเป็นพลุแตกเมื่อมาเจอกันครูมนเมืองเหนือผู้มีสไตล์การพูดแบบลูกทุ่งก็กล่าวกับครูชลธีว่ามาทำห่านอะไรอยู่นี่วะพ่อเพลงดังชิบหายเลยคนตามหากันทั้งวงการอยากได้เพลงชลธีธารทองเงินอยู่น่นทำไมไม่ไปเอา และนี่ก็เป็นจุดกำเนิด เรื่องราวต่อจากนี้หลังจากเพลงลูกสาวผู้การดังระเบิด แจ้งเกิดให้นักร้องและนักแต่งเพลง ชีวิตทั้งคู่ก็บ่ายหน้าสู่ความสำเร็จ ด้านคนแต่งก็จะเป็นการทยอยแต่งเพลงและเพลงเล่าที่สร้างชื่อให้นักร้องดังหลายคน จนได้รับฉายาว่าเทวดาเพลง ซึ่งเราจะนำมาเล่าในตอนต่อๆไป เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไป ในจุดนี้เราได้เห็นแล้วว่าการแวะเข้าปั๊มครั้งเดียว ได้เปลี่ยนชีวิตนักเพลงสองคนไปตลอดกาล ขอทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยที่มาที่ไปของเพลงลูกสาวผู้การ ซึ่งเป็นเสมือนเพลงนำโชค ที่ครูชลธีกะแต่งให้ศรคีรีร้อง แต่กลับกลายมาเป็นเพลงแจ้งเกิดให้นักร้องคนซื่อที่ชื่อสายัณห์สัญญา ซึ่งก็เป็นแฟนเพลงตัวยงของศรคีรีศรีประจวบ ครูชลธีเล่าว่าแต่งเพลงนี้ขณะเช่าบ้านอยู่ย่านพรานนก มีพลตำรวจนายหนึ่งทำงานอยู่ป้อมสี่แยกย่านพรานนก มาเล่าให้ฟังว่าชอบมองนักศึกษาสาวธรรมศาสตร์เวลาเดินผ่านป้อมยามทุกวัน แต่ด้วยความที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อย ไม่กล้าไปรักไปจีบ เพราะนักศึกษาคนนั้นเป็นถึงลูกสาวผู้การ ซึ่งเป็นเจ้านาย เขาไม่กล้าจีบจึงวานผมช่วยเขียนเพลงแทนใจ ผมเห็นพล็อตเรื่องน่าสนใจเลยแต่งออกมาเป็นลูกสาวผู้การ ดังนี้เกิดมาจนทุกข์เหลือทนหนอพลตำรวจ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจผู้น้อยด้อยขั้น กลุ้มใจนักผมหลงรักลูกสาวนายพัน เธอเดินผ่านป้อมยามทุกวัน เก็บไปฝันถึงจนงมงาย แปลกจริงเออผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอก พ่อเธอรู้กลัวโดนไล่ออก กลัวโดนออกเอาเสียง่ายๆ ได้แต่ผวาเรามีค่าแค่เพียงเม็ดทราย บังอาจรักลูกสาวเจ้านาย โชคจะร้ายแล้วสิหนอเรา อยู่ป้อมยามได้แต่มองจ้องเธอทุกครา เมื่อไรหนอเธอจะผ่านมา ให้เห็นหน้าพอได้คลายเหงา นั่งฝันจนเพ้อ โถนี่เธอจะรู้หรือเปล่า พลตำรวจผู้น้อยอย่างเรา หลงรักเจ้า ลูกสาวผู้การ โปรดเมตตาผมเถิดหนาท่านผู้กำกับ เฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ เพราะความฟุ้งซ่าน ไม่กล้าเผยขอเป็นเขยของท่านผู้การ เงินเดือนน้อย ด้อยทั้งการงาน ไม่อาจหารไปปองดอกฟ้า ครูชลธีตั้งใจจะให้ศรคีรีร้อง แต่เมื่อเขาเสียชีวิตไปก่อน ในที่สุดเพลงนี้ก็มาลงล็อกที่สายัณห์สัญญา ถือได้ว่าเพลงนี้ช่วยให้ภาพลักษณ์ของตำรวจเป็นบวก และได้รับความเห็นอกเห็นใจขึ้น เพราะสมัยนั้นคนมักจะมองภาพตำรวจในเชิงลบ ชาวบ้านกลัว เมื่อเพลงนี้ดัง ตำรวจทั้งกรมจึงชอบฟังเป็นพิเศษ ยังมีเรื่องราวของนักร้องสายัณห์สัญญา และครูเพลงชลธีธารทอง ที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน่าสนใจอีกมากมายนะครับ ทาง Huadee Channel ของเราจะทยอยนำมาเล่าในโอกาสต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตาม โปรดช่วยกดกระดิ่ง กด Subscribe ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ